บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ตอบข้อสงสัยเคลียร์ชัดทุกประเด็นสำหรับเรื่องของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของสวัสดิการแห่งรัฐหลายคนสอบถามเข้ามาในช่องว่า ในส่วนของการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตคุณผู้ชมในกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์เต็มวงเงิน 10,000 บาทเหมือนกันกับคนอื่นหรือไม่ วันนี้มีคำตอบค่ะ แล้วก็เป็นข่าวดีสุดๆเลยนะคะ และที่สำคัญบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับสิทธิ์วงเงินตรงนี้ถึง 2 เด้ง 2 รายการค่ะ ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ชัดเจนแล้ว หลังจากที่ทางกระทรวงการคลังนะคะ ออกมายืนยันในเรื่องของบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใด แต่มีความชัดเจนในเรื่องของการแจกเงินในส่วนของสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าวงเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ซึ่งจะมีการแบ่งจ่ายนั้น ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วนะคะ เพราะว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนตามเงื่อนไขใหม่เลยคือ ทางพรรคเพื่อไทยจะมีการจ่ายเงินให้ทุกคนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป รวมไปถึงใครที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ทุกคนก็จะได้รับวงเงินอยู่ที่ 10,000 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเริ่มโครงการนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 เป็นต้นไป และเงื่อนไขในการรับสิทธิ์ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะคุณผู้ชม เพียงคุณผู้ชมค่ะ เป็นคนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไป มีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักเพียงเท่านี้ ก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ 10,000 บาทแบบอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียน ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือก็ใช้ได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการลงทะเบียนนะคะ อ้างอิงข้อมูลข่าวสารจากพรรคเพื่อไทยค่ะคุณผู้ชมเป็นนโยบายในการโอนเงินดิจิทัลวอลเล็ตให้กับพี่น้องโดยตรงผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตโดยพี่น้องประชาชนไม่จำเป็นต้องลงทะเบียน ไม่จำเป็นต้องมีสมาร์ทโฟน และในส่วนของการใช้จ่ายก็สามารถใช้จ่ายตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์รัศมี 4 กิโลเมตร แต่จะมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้ โดยใช้ในส่วนของเทคโนโลยีบล็อกเชนเท่านั้นนะคะ ไม่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง การใช้จ่ายวงเงินนี้ใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ค่าเทอมก็ได้นะคะ ดาวน์รถก็ได้นะคะคุณผู้ชม เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่ซื้อมานะคะ แล้วก็ใช้ในส่วนของครัวเรือนได้ แล้วก็นำไปทำในส่วนของซื้ออุปกรณ์ทำธุรกิจทางการค้าได้ แต่ว่าในส่วนของทองคำนะคะ เป็นในส่วนของการเก็งกำไร ซึ่งตรงนี้นะคะ หากซื้อมาแล้วก็จะมีการเก็งกำไร เพราะว่ามันเป็นการที่จะซื้อมาแล้วไม่เป็นการต่อยอดนั่นเองทางรัฐบาลหรือว่าเงื่อนไขตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และในเรื่องนี้นะคะ ในส่วนของการแลกเงินสดแลกไม่ได้แต่ว่าเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันได้นะคะคุณผู้ชม และในส่วนของการใช้จ่ายก็คือซื้อสินค้าอบายมุขไม่ได้แล้วก็ใช้หนี้นอกระบบไม่ได้ แล้วก็ในระบบไม่ได้นะคะเอาละค่ะชัดเจนทุกประเด็นบัตรคนจนไม่ยกเลิก ผู้สูงอายุคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนคนชรายังคงได้รับสิทธิ์วงเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาททุกคนนะคะ ชัดเจนในประเด็นนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ เงินใช้จ่ายพร้อมกันทั่วประเทศคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ